สวัสดีครับผม มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อมาเจอกับบ่าวโช่นอีกคือเก่าครับพี่น้อง มื้อนี้บ่าวโช่นก็สิพาพี่น้องครับผม พาพ่อใหญ่แม่ใหญ่ลุงป้าอามาเบิ่งหน่อไม้ครับผม ไผ่แล้งครับผม เบิ่งครับผม ไผ่แล้งที่บ่าวโช่นได้ปลูกไว้ครับผม ยอดใหญ่ๆงามๆเลยครับผม เป็นตาแกงแซ่บพี่น้อง ได้ผลผลิตแล้วครับผม ยอดใหญ่ครับผม ไผ่แล้งครับผม ยอดใหญ่ๆยอดงามๆครับผม โอ้ย ปลูกขายก็คือสิได้ราคาครับผม เบิ่งครับผม ยอดใหญ่ๆยอดงามๆเลยครับผม สะออนบ่พี่น้อง คักครับผม นี่ครับผม ยอดเดียวแกงอิ่มเบิดเฮือนครับผม ยอดใหญ่แฮงครับผม ไผ่แล้งครับผม ยอดใหญ่ๆยอดงามๆ คักๆครับผม หม่องนี้แม่เพิ่นก็สับไปครับ สับไปแกงแล้วพี่น้อง แต่ว่าก็ยังเหลือยังออกอยู่ครับผม ยังออกยอดใหญ่ยอดงามคือเก่าครับผม เบิ่งครับผม เบิ่งมุมนี้ครับพี่น้อง สับไปแกงพี่น้อง ยอดใหญ่ๆยอดงามๆเลย คักๆๆ แกงกะแซ่บ ต้มกะแซ่บครับพี่น้อง ไผ่ชนิดนี้ แต่ว่าบ่าวโช่นก็บ่ฮู้ว่าชื่อไผ่ชนิดนี้มันชื่อหยังดอกพี่น้อง เพราะว่าบ่าวโช่นก็ลืมแล้ว ตอนเอามาปลูกครับผม ลืมชื่อมันพี่น้อง ลืมชื่อชนิดของไผ่ครับผม รู้แต่ว่าเพิ่นออกยามแล้งครับผม ให้ผลฤดูแล้ง ฤดูฝนก็ออกคือกันครับผม บ่ได้ว่าแต่ฤดูแล้ง ฤดูฝนก็ออกดีคือกัน ฤดูแล้งก็ออก ไผ่ชนิดนี้ครับผม ยอดใหญ่ๆยอดงามๆ คักๆๆครับผม พี่ให้น้องมาเบิ่งครับผม บ่าวโช่นก็กลับมาบ้านก็เลยมาเบิ่งครับผม เลยถ่ายให้พี่ให้น้อง ให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่ลุงป้าอาเบิ่งครับผม ครับผม มื้อนี้บ่าวโช่นก็บ่มีหยังหลายครับผม ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ